สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของ BYD นะครับ จากบริษัทแบตเตอรี่สู่เอ่อยักษ์ใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าโลก วันนี้เรามีข้อมูลหลายด้านเลย ทั้งเรื่องผู้ก่อตั้ง กลยุทธ์ แล้วก็การมาเมืองไทยด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่อง BYD นี่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเส้นทางชีวิตผู้ก่อตั้ง คุณหวังชวนฟู จากเด็กกำพร้าเลยนะคะ แล้วก็กลยุทธ์ที่เอ่อเรียกว่า ซี แอนด์ ดี ที่สำคัญคือที่มาจริงๆ ของชื่อ BYD ด้วยค่ะ หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่
โอเคครับ งั้นเรามาลงลึกกันเลย เป้าหมายก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญว่าอะไรทำให้ BYD โตเร็วขนาดนี้ เริ่มต้นที่ชีวิตผู้ก่อตั้งก่อนเลย คุณหวังชวนฟูนี่คือมาจากครอบครัวชาวนายากจน กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ พี่ชายพี่สาวเลี้ยงดูมา ต้องหยิบยืมเงินเรียน แต่ความลำบากนี่แหละค่ะ ผลักดันให้เขาตั้งใจเรียนมาก จนจบตรีด้านเคมีฟิสิกส์โลหะวิทยา แล้วก็ต่อโทวัสดุศาสตร์ ซึ่งความรู้ตรงนี้แบบว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
พื้นฐานแน่นเลยนะครับ
แค่ ยี่สิบ คนเองนะคะ เริ่มจากสิ่งที่ถนัดคือแบตเตอรี่
แล้วที่บอกว่ากลยุทธ์ช่วงแรกคือลอกเลียนแบบนี่ เอ่อ จริงหรือครับ มันเสี่ยงไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือคุณหวังชวนฟูเขาก็ยอมรับตรงๆนะคะว่าช่วงแรกๆ เนี่ยใช้วิธีแกะผลิตภัณฑ์ดังๆ อย่างแบตโซนี่ซันโยแกะมาดู แล้วก็สร้างสิ่งที่คล้ายกันขึ้นมา แต่แต่จุดสำคัญคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ
อ๋อครับ
เขาเรียกว่า copy and development หรือ ซี แอนด์ ดี คือลอกแล้วต้องพัฒนาต่อยอดด้วย แล้วก็ทุ่มงบ อาร์ แอนด์ ดี หนักมาก เพื่อทำให้ดีกว่า มีคุณภาพกว่า แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็น อาร์ แอนด์ ดี เต็มตัว คือ Research and Development นะคะ
เข้าใจแล้ว คือไม่ใช่แค่ Copy เฉยๆ แต่ต้องพัฒนาต่อยอดจนเหนือกว่า
ถูกต้องค่ะ จนกลายเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่มือถือรายใหญ่มากๆ ครองส่วนแบ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นซัพพลายเออร์ให้โนเกียโมโตโรล่าด้วย
สุดยอดเลย แล้วเรื่องชื่อ BYD เหรอครับ ที่บอกว่าไม่ใช่ Build Your Dreams แต่แรก
อ๋อ เรื่องชื่อนี่ก็มีที่มาที่ไปค่ะ คือคุณหวังชวนฟูเล่าว่าตอนไปจดทะเบียนบริษัทที่เซินเจิ้น ชื่อสองพยางค์ห้าพยางค์เนี่ยคนจดไปเยอะแล้ว เขาก็เลยเลือกชื่อสามพยางค์ที่มันดูเอ่อแปลกๆหน่อยอย่าง BYD เพราะคิดว่าน่าจะผ่านง่ายกว่า
ฮะ จริงดิครับ
จริงค่ะ คือตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือเปล่า ก็เอาชื่อที่มันจดผ่านง่ายๆไว้ก่อน ส่วน Build Your Dreams เนี่ยเป็นสโลแกนที่เอามาใช้ที่หลังค่ะ เพื่อการตลาด
โอ้โห เหลือเชื่อเลยเป็นเรื่องของความจำเป็นล้วนๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่เขาก็ไม่ได้หยุดแค่ธุรกิจแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คุณหวังชวนฟูมองว่าพึ่งพาธุรกิจแบตเตอรี่อย่างเดียวมันอาจจะไม่ยั่งยืน ก็เลยมองไปที่อุตสาหกรรมยานยนต์ แม้จะรู้ว่ามันเสี่ยงแล้วก็ใช้ทุนเยอะมาก
ครับ
ปี สองพันสาม ก็เลยตัดสินใจซื้อกิจการซินชวนออโตโมบิลมาเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น BYD Auto เริ่มทำรถยนต์
แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ BYD ดังขึ้นมาในวงการรถยนต์คือตอนไหนครับ
จุดสำคัญมาก ๆ เลยคือปี สองพันแปด ค่ะ ตอนนั้น BYD ผลิตรถยนต์ Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี คันแรกของโลกได้สำเร็จ คือรุ่น เอฟ สาม ดี เอ็ม
อ๋อ รุ่นนั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้วปีเดียวกันนั่นเองก็ไปเข้าตาวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลก
อือหือ
จน Berkshire Hathaway เข้ามาถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันคือเหมือนการการันตีความน่าเชื่อถือทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลย
ใช่เลย การลงทุนของบัฟเฟตต์นี่เหมือนเป็นตราประทับคุณภาพเลยนะครับ แล้วนอกจากเรื่องนี้มีปัจจัยภายในอะไรอีกครับที่ทำให้ BYD โตเร็วขนาดนี้
หลักๆ เลยก็คือการทำ vertical integration ค่ะ คือการผลิตชิ้นส่วนสำคัญได้เอง โดยเฉพาะแบตเตอรี่
อ๋อ เบลดแบตเตอรี่ที่เขาพูดถึงกันเยอะ
ใช่ค่ะ เบรดแบตเตอรี่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพดี และที่สำคัญมาก ๆ คือ มันช่วยให้ BYD ควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดีเยี่ยม
ก็เลยตั้งราคาได้น่าสนใจกว่าคู่แข่ง
ถูกต้องค่ะ ประกอบกับฐานลูกค้าในจีนที่ใหญ่มาก ๆ อยู่แล้ว แล้วก็กลยุทธ์การขยายตลาดต่างประเทศที่รวดเร็วด้วย
การมาตั้งโรงงานที่ระยองในไทยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ด้วยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ โรงงานที่ระยองนี่สำคัญมากนะคะ เพราะเป็นฐานผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาแห่งแรกนอกประเทศจีนเลยกำลังผลิตตั้งแสนห้าหมื่นคันต่อปีเนี่ย ก็เพื่อรองรับตลาดไทยแล้วก็ส่งออกในอาเซียนด้วยค่ะ
เป็นการขยายฐานลูกค้าลดความเสี่ยงจากการพึ่งตลาดจีนอย่างเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งปัจจุบัน BYD ก็คือขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของโลก แข่งกับ Tesla ได้สูสีในบางช่วงเวลาเลย
ใช่ค่ะ แซงเทสลาได้ในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วด้วยซ้ำ แล้วก็ยังตั้งเป้าทำกำไรต่อคันให้สูงกว่าโตโยต้าอีก
โห เป้าหมายใหญ่มาก
ค่ะ แล้วก็ยังขยายไลน์ไปรถหรู แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีขับขี่อัจฉริยะต่อเนื่องด้วย
สรุปคือเส้นทางของ BYD นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเด็กกำพร้า สู่การใช้กลยุทธ์เอ่อ ซี เอ็น ดี แล้วพัฒนาไม่หยุดจนกลายเป็นผู้นำนวัตกรรม อี วี ของโลกได้
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจให้เราไปคิดต่อก็คือ โมเดลความสำเร็จแบบ BYD เนี่ยที่เริ่มจากการ Copy and Development แล้วก็ค่อยทุ่มสุดตัวกับ Research and Development อย่างมหาศาล มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีการสร้างนวัตกรรมในยุคนี้หรือเปล่าคะ แล้วแนวทางแบบนี้มันจะเอาไปปรับใช้ หรือจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่น ๆ นอกเหนือจากรถยนต์ได้อีกไหม อืม ก็น่าสนใจนะคะ ให้ลองเก็บไปคิดกันต่อดูค่ะ